ไม่ต้องหน่อยนะคะราศีธนูเพราะจากนี้เป็นต้นไปคุณจำไว้เลยดวงคุณนี่เปิดโล่งรับทรัพย์ฟันยับค่ะทุกคน ดวงของคนราศีธนูทุกคนจากวันนี้ไปสามปีนับไปเลยหกเจ็ดหกแปดหกเก้า มันจะเป็นปีที่เปิดรับ เป็นปีที่เปิดรับรับเงินรับทรัพย์รับข่าวดีรับโชครับลาภรับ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 มันจะเป็นปีเปิดรับของคุณสามปีเพราะฉะนั้นสามปีนี้อย่าปิดโอกาสเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่คุณได้สัญญาณอะไรดีๆอย่าปิดรับให้เอามาพิจารณาดูเมื่อไหร่ที่ใครยื่นอะไรมาให้คุณอย่างเช่นเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยเฮ้ยลองดูอันนี้ไหมหรืออะไรก็ตามที่มันมาจากข้างนอกแม้จิตคุณรู้สึกว่าอืมมาชวนกูอีกแล้ว อืมมาชวนกูขายประกันอืมมาชวนกูขายออนไลน์อะไรแบบเนี้ยอย่าเบะปากเด็ดขาดจำไว้นะราศีธนูเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณบอกจากภายนอกเป็นคนที่มาส่งสัญญาณอย่าปิดรับแค่เปิดรับมานั่งพิจารณาเล่นๆดูเป็นสนุกสนุก เพราะดวงคุณห้ามปิดรับให้เปิดค่ะถึงแม้เราจะไม่ได้ไปเป็นแบบเขาไปทำแบบเขาไม่ได้ไปขายออนไลน์ไม่ได้ไปขายประกันหรืออะไรให้เปิดรับอย่างเดียวค่ะไม่ปิดนะคะเปิดฟังค่ะเปิดรับฟังค่ะเพราะว่าดวงของคุณจะเปิดก็ต่อเมื่อมีสัญญาณค่ะ ราศีธนูจำไว้ให้ดีค่ะจากนี้ไปสามปีให้คุณดูสัญญาณนะ มันจะมีอะไรเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนคุณงงอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยสัญญาณดีจังเลยอยู่ๆมีคนอยากลงทุนกับเราเฮ้ยอยู่ๆมีคนอยากอะไรแบบ จะเป็นสัญญาณมาชวนมาให้ มาบอกสิ่งดีอะค่ะนะให้สังเกตนะคะให้สังเกตนะคะนั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะปีนี้ดวงคุณมันเปิดตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ ดวงคุณเปิดตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะให้ไปดูว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเนี้ยมีสัญญาณอะไรมาบอกบ้าง มีใครมาชวนคุณทำอะไรไหมอยู่ๆมีคนมาซื้อของคุณไหมหรืออยู่ๆมีคนมาทักถามอะไรบางอย่างคุณไหม นะคะให้คุณไปดูนะคะนั่นเป็นสัญญาณว่าก็ก็ก็ เปิดประตู เปิดออกดู ว่าใครมานะคะนั่นหมายความว่าทุกคนสัญญาณดีเวอร์นะคะสัญญาณดีมากถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากรับมีคนมาชวนขายประกันมีคนชวนขายออนไลน์มีคนมาชวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่จิตคุณอะ เบ๊ะปาก ทุกคนเปิดรับค่ะยิ้มรับนะคะทุกคนค่ะยิ้มรับแต่เราไม่ได้ say yes หรือ say no เข้าใจไหมคะไม่ได้ say yes และไม่ได้ say no ให้เอาแค่มานั่งพิจารณาโอเคนะคะแล้วจะบอกเลย ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะเออนะคะอุ้ยทำไมราศีนี้เพลงมันมานะคะเขาบอกว่าราศีนี้สู้หมายความว่าอะไร เหนื่อยก็สู้ไม่เหนื่อยก็สู้อะไรก็สู้สู้สู้ยิ้มรับทุกสถานการณ์รับประกันค่ะคุณจะเป็นคนพลิกชะตาชีวิตของคุณเอง เพราะทุกคนคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คุณรวยได้จริงมีบ้านมีรถ มีอะไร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 เหมือนคนอื่นเขามีทุกคนจากการต่อสู้จากการที่คุณแบบ สู้ไม่ถอยจากการที่คุณรู้สึกไฟกับมันอะไฟกับมันอะ อย่างเงี้ยเข้าใจเนาะไฟกับมันอะแล้วทุกคนปีนี้ให้จับตาดูนะ จะมีสัญญาณเกี่ยวกับอสังหาเข้ามาอย่างงงๆ ให้จับสัญญาณดูนะว่ามาหรือยังเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่นี้ไปสามปี หนึ่ง คุณอาจจะได้ค่านายหน้าจากการขายที่ดินอะไรสักอย่าง หรือสองคุณกำลังบอกขายที่ดินอะไรสักอย่างหรือสาม พ่อแม่คุณจะเรียกกวักมือเรียกมานี่ลูกมานี่ลูกมารับมรดกเป็นที่ดิน แบบฟลุกๆตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามปี แล้วคุณจะได้สิ่งนี้ละค่ะไปต่อยอดให้คุณมีบ้านมีรถมีอาชีพมีธุรกิจ แต่คุณต้องสู้กับทุกอย่างนะคะสู้เหนื่อยก็สู้ไม่เหนื่อยก็สู้